ค่ะ สวัสดีค่ะ ไกด์แพทช่อง YouTube ค่ะ สรงไหมสีหวาน หกตะกอเม็ดพริกไทยให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งได้เลือกสองสีนะคะ มีโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางค่ะ โอนเงินก็ปกติ เก็บเงินปลายทางเพิ่ม สี่สิบ บาท ราคาพิเศษนี้นะคะ มีสองสี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งแล้ว และที่สำคัญ สองผืนนี้อาบน้ำยามาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้บวกเพิ่ม แปดสิบ เป็นการจัดโปรให้ว่าในสองผืนนี้อาบน้ำยาแล้วใครจะได้ไปแล้วก็เย็บริม เพราะว่าร้านค้าที่นำมาฝากขายนี้อาจจะมีแบบว่าสุ่มเอาไปอาบน้ำยา เพราะฉะนั้นจึงประโยชน์จึงเป็นตกเป็นของคุณผู้ชมนะคะ ใครได้ชอบเหลืองเขียวสำหรับเบอร์หนึ่ง ทอหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วเขียวนะคะ ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรโดยประมาณนะคะ เพราะว่าบางทีเขาตัดแล้วเขาเย็บริมมันก็จะไม่ถึง สอง เมตรนะคะ คุณผู้ชมนำไปตัดเป็นชุดแสกหรือว่าอะไรได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ความชอบนะคะ ก็เลยนำมาโพสต์ให้คุณผู้ชมที่สนใจสโรงไหมที่สีนะคะ คลาสสิกแบบนี้ เบอร์หนึ่งเหลืองเขียวสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไกด์แพทไม่รู้ใจคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยว่างๆเข้ามาชม แต่ว่าว่างๆเข้ามาชมนี่จะไม่ทันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไกด์แพทจะโพสต์คลิปหนึ่งคลิปไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมจะต้องเข้าไปดูว่านี่หนึ่งเดือน หนึ่งวัน สองวัน สามวัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขายตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมค่ะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีการนำมาเหมือนกัน เพราะว่าการที่สุ่มจับมาโพสต์ลงช่องเนี่ยคือเลือกมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีสำรอง เพราะฉะนั้นเบอร์ที่สอง สีชมพูหวานหวานสะรงไหม สีชมพูค่ะ แล้วก็เป็นทอหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วให้คุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณผู้หญิงได้หมด เพราะว่าอยู่ที่ความชอบเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ อาบน้ำยาแล้ว นี่ค่ะ ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มค่ะ เพราะว่าร้านนี้ที่แพทนำมาเนี่ย บังเอิญสองผืนนี่อาบน้ำยาแล้ว ผลประโยชน์ตกเป็นของคุณผู้ชม จึงโปรสำหรับในเรื่องของการอาบน้ำยาขาย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นรีบชมตัดสินใจค่ะ ถ้าเกิดช้าก็ไม่ทันค่ะ และช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกินนะคะ คุณผู้ชมหายไปไหนเนาะ แฟนคลับเก่าๆ ช่วยมาชมหน่อยนะคะ นะคะ เป็นกำลังใจไกด์แพทเอามาโพสต์ให้เพราะว่าต้องการให้คุณผู้ชมเดินทางมาไม่ได้ได้ช้อปปิ้ง ก็ช่วยซื้อกันหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าถุงหรือว่าเป็นผ้าไหมแบบนี้ ต้องรีบตัดสินใจค่ะ ถ้าตัดสินใจช้าวันนั้นก็คือจะไม่มีผ้าไหมผืนนั้นเลยนะคะ หรือว่าบางทีไปชมจากช่องอื่นแล้วแคปหน้าจอมาให้ตามหาให้อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าผ้าไหมไม่มีการทอซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าจังหวะเลือกมาโพสต์ เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกอะไรที่ใช่สำหรับสองสีนี้นะคะ ใครตัดสินใจเห็นก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนโอนเงินเก็บเงินปลายทางไกด์แพทให้สิทธิ์ค่ะ ไปรษณีย์เรียกเก็บเพิ่ม สี่สิบ บาท เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็อีก สี่สิบ บาท เป็นเท่าไหร่คะ นั่นแหละบวกไป สี่สิบ บาท ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ขายถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมจ้า